อะไรเงี้ย
ใช่ไปจับปลาค่ะ
ไปไหน
ไปจับปลาค่ะ
ปลาป้ามึงเนี่ยสีขาว
ปลา
ตักบาตรเสร็จแล้วเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าสดใส
ค่ะ
เพื่อที่จะไปงานกฐิน
โอ
นะคะวันนี้เราจะกำลังเดินทางไปถึงงานบุญกฐิน
้ ค่ะ
วัดอะไรนะคุณ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ
สระแก้ว
ศูนย์ ใช่ นะคะ นี่ เพื่อนๆค่ะเห็นคลิปนี้แล้วรีบขับรถตามกันมาด่วนเลยนะคะดิฉันออกมาแล้วค่ะนำหน้ามาแล้วนะคะตอนนี้นะคะน่าจะรู้นะคะดูซิฉันห้อยสวยไหมคะเนี่ย
พี่น้องชาวอรัญ้
โอ
เชิญชวนพี่น้องชาวอรัญอยู่ใกล้ๆ
พี่น้องชาวอรัญญประเทศนะคะหรือเขตใกล้เคียง ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
วันนี้เราทอดกฐินกันนะเดี๋ยวเจอกันจ้า
ค่ะสาธุ